สิทธิผู้บริโภค ห้า ประการ สคบ หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นหน่วยงานของราชการในระดับกรม ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้บัญญัติถึงสิทธิของผู้บริโภค ที่จะได้รับการคุ้มครอง ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำบรรณาคุณภาพที่ถูกต้อง และเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับโฆษณา หรือการแสดงฉลากตามความจริง รวมถึงสิทธิที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการอย่างถูกต้อง และเพียงพอ ไม่หลงผิดในการซื้อสินค้าและบริการโดยไม่เป็นธรรม สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ ได้แก่ สิทธิที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือรับบริการโดยการสมัครใจของผู้บริโภค สาม สิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ คือสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน เหมาะแก่การใช้ ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภค สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ได้แก่ สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองและชดเชยค่าเสียหาย เมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคจากข้อ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ สิทธิของผู้บริโภคทั้ง ห้า ประการ จะได้รับผลเต็มที่ก็ต่อเมื่อผู้บริโภคได้ปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ สิทธิของผู้บริโภคก่อนซื้อสินค้าหรือบริการมีดังนี้ หนึ่ง ใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบฉลาก ปริมาณ ราคา แหล่งกำเนิด อย่าหลงเชื่อข้อความโฆษณาโดยไม่พิจารณา สอง เมื่อทำสัญญาผูกพันตามกฎหมาย ต้องตรวจสอบความหมายของภาษาว่าให้ประโยชน์ครบถ้วนตามข้อตกลง สาม ข้อตกลงที่สำคัญควรทำเป็นหนังสือสัญญา มีลายมือชื่อของผู้ประกอบการ สิทธิของผู้บริโภคหลังซื้อสินค้าหรือบริการ มีดังนี้ หนึ่ง เก็บรักษาหลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิ์ สอง เก็บเอกสาร สัญญา หรือใบสำคัญต่างๆ สาม สามารถร้องเรียนในนามของตัวเองผ่านช่องทางต่างๆ ผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับอันตรายจากสินค้า หรือบริการใดสามารถร้องเรียนได้ที่ หนึ่ง ระบบร้องทุกข์ออนไลน์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ร้องทุกข์ผ่านไปรษณีย์โดยทำเป็นจดหมายหรือแบบฟอร์มการร้องทุกข์ รับแบบฟอร์มได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น สาม ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้นหนึ่ง ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร สี่ ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล เทศบาลทุกเทศบาล ที่ว่าการกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา
สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะ ในยุคนี้การค้าขายออนไลน์เฟื่องฟูค่ะ หลายคนก็นิยมซื้อของกันทาง Facebook ทาง Instagram เพราะสะดวกมากแค่เลือกเลือกแล้วก็แชทแชทคุยคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็โอนเงินกันผ่านทาง mobile banking นะคะ ถ้าซื้อแล้วได้ของมาอันนี้ก็โชคดีไปค่ะ แต่บ่อยครั้งเราก็จะเจอมิจฉาชีพที่แฝงมาในคราบของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ สั่งของแล้วของไม่ส่งมาเนี่ยสิคะ แถมพยายามติดต่อไปก็บล็อกหนีเราทุกช่องทาง เจอแบบนี้จะทำยังไง วันนี้เรามีวิธีแล้วก็ขั้นตอนในการที่จะแจ้งความเพื่อเอาผิดกับพ่อค้าแม่ค้าที่โกงเรามาฝากกันค่ะ ขั้นตอนแรกรวบรวมหลักฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บที่เราทำการสั่งซื้อของไปหรือว่าหน้าร้านออนไลน์ จากใน Facebook หรือว่าใน Instagram และที่สำคัญก็คือข้อความที่เราคุยแชทกับคนขายนั่นแหละค่ะ แคปหน้าจอตอนที่เราสนทนากับคนขายไว้ด้วย เพราะใช้เป็นหลักฐานได้นะคะ และก็ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และเลขบัญชีของคนขาย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสลิปการโอนเงินที่เราโอนเงินไปค่ะ เตรียมหลักฐานเสร็จแล้วคราวนี้ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนการแจ้งความดำเนินคดีกันค่ะ โดยการแจ้งความดำเนินคดีทำได้ สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือนำเอาหลักฐานทั้งหมดที่เรารวบรวมเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ สน.ที่โอนเงิน แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไม่ใช่แค่ไปลงบันทึกประจำวันเฉยๆนะคะ วิธีที่สองก็คือไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะค่ะ ซึ่งก็จะมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีในการติดตามผู้กระทำผิดมา แต่ว่าก็จะต้องเดินทางไปขึ้นศาลที่กรุงเทพนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ค่อยสะดวก สำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดการแจ้งความกับตำรวจท้องที่ก็อาจจะสะดวกกว่า หรือว่าบางเคสทางปอท.ก็อาจจะโอนคดีไปให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการเพื่อความสะดวกเช่นกันค่ะ หลังจากที่เราแจ้งความแล้ว พนักงานสอบสวนก็จะส่งหมายเลขบัญชีให้ธนาคารตรวจสอบว่าเจ้าของบัญชีเนี้ยเป็นใคร ใช่ตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าแอบอ้างนำบัตรประจำตัวประชาชนคนอื่นมาสวมรอย รวมทั้งตรวจสอบหลักฐานการกดเงิน ความเคลื่อนไหวทางบัญชีต่างๆด้วย และอีกทางหนึ่งก็คือการตรวจสอบทะเบียนราษฎร์เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับตรวจสอบเลข ไอ พี address จากนั้นก็จะออกหมายเรียกเจ้าของบัญชีมาสอบปากคำก่อนจะดำเนินกระบวนการตามกฎหมายต่อไปค่ะ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อไปยังปอทได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ที ซี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม แปด เจ็ด หก สาม ค่ะ โดยส่วนมากแล้วพอเราโอนเงินไปปุ๊บ คนร้ายก็จะรีบถอนเงินออกจากบัญชีทันทีนะคะ ดังนั้นก็แจ้งความไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าสมมติสามารถติดตามตัวจนเจอคนร้ายได้ ก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย หรือว่าชดเชยค่าเสียหายกัน เพื่อที่จะแลกกับการถอนแจ้งความหรือว่ายกเลิกการดำเนินคดีนะคะ แต่ถ้าคนร้ายไม่ยอมจ่ายเงินคืน ก็อาจจะต้องรอกันจนถึงชั้นศาลรอให้เขาพิพากษากันละค่ะดูแล้วเนี่ยกระบวนการก็ยุ่งยากพอสมควรเลยนะคะ ดังนั้นเอิ้นว่าเรามาป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกันก่อนที่จะซื้อของออนไลน์ดีกว่าค่ะ ลองดูก่อนว่าร้านนี้มีแนวโน้มจะโกงเราหรือเปล่า ก่อนจะวู่วามตัดสินใจซื้อตัดสินใจโอนเงิน ลองนำชื่อร้านค้าหรือว่าชื่อของผู้ขาย หรือเลขที่บัญชีของผู้ขายไป search ใน Google ดูผลค้นหากันก่อนนะคะ ว่ามีใครเคยพูดถึงผู้ขายรายนี้ในทางไม่ดี หรือว่าเคยถูกร้องเรียนอะไรมาหรือเปล่า หรือถ้าไม่แน่ใจก็ขอสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขายมาดูเลยค่ะ แล้วก็ควรจะซื้อของจากร้านค้าที่น่าเชื่อถือ มีข้อมูลต่างๆแสดงให้เห็นชัดเจน เช่นได้จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ และอีกข้อนะคะ ระวังการประกาศขายสินค้าที่ราคาถูกเกินจริง เพราะอาจจะเป็นการหลอกลวงได้ค่ะ อะไรที่ดูเวอร์เวอร์แบบ too good to be true ก็มักจะไม่เป็นความจริงละค่ะ เวลาจะซื้อของออนไลน์ก็ดูกันให้ดีๆก่อนนะคะ อย่าโอนไวซื้อไวเพราะราคาถูกหรือว่าเชื่อรีวิวค่ะ หลายครั้งอาจจะถูกเกินจริง แล้วก็กลายเป็นหลอกลวงก็ได้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบกันให้ดีๆด้วยว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวจริง หรือว่าเป็นเหล่ามิจฉาชีพที่แอบแฝงมา จะได้ไม่เสียทรัพย์โดยใช่เหตุนะคะ